เบาไปเบาไป ดังๆเลย ต้านไหวเหรอ
แต่ผมแต่ผมจำเนื้อไม่ได้ครับ
ผ่าน
เดี๋ยวพี่เปิดให้
โอ้โห
แต่ผมเป็นคนร้องเพลงนี้
ครับผม มีวันหนึ่งไปร้องที่งานเกือบล่มจำเนื้อไม่ได้ ชื่อเพลงประกอบละครอะไรชื่ออะไรครับ ที่รักไม่เคยลวง
รักไม่เคยลวง
อืม
ผ่าน
เปิดเนื้อกันจริงๆเลยเหรอ
เมื่อกี้เขาก็เปิดคอคออยู่
อ่า
อันนี้คือยังไงเนี่ย ให้ผมร้องจริงกันเนี่ย
ได้ไหมแล้ว
ฮัมฮัมฮัม
ได้ได้
แต่แล้วแต่
ฮัมฮัมได้ไหม
แล้วแต่เอาความสบายใจ
ลองก่อนนะ ยังไม่ได้
เออเออ
มันไม่ไม่ไม่ได้ร้องนานแล้วครับ
ฟังเจมส์นะ ฟังเจมส์นะสดๆนะ
อัน อันอันอันนี้ถือว่าซ้อมก่อนนะฮะ
หรือพี่เบลอยากช่วย
เออ พี่เบลร้องได้เพลงเนี้ย ลองฟัง
ค ฮัมฮัมคลอคลอได้
ไม่ถนัดโทนขอโทษที
รัก
อุ้ยแต่ว่าเนี่ยมันเป็นโทนผู้ชายอะค่ะ ช่วยช่วยเจมส์ร้องได้นะ
เออ ก็จริง มันร้องยังไงนะฮะ
สู้ๆนะครับ
มีมีใครร้องเป็นไหมฮะ
เขาก็อย่างนี้
ไม่เฮ้ยทำไมใส่หน้ากันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ดูละครจริงปะเนี่ย
ทุกคนคือเกรงหมด
ประมาณนี้
เอออ่ะ
มันจะมันจะประมาณว่า หลอกกันคงไม่ได้เลย โอ้เอ๋ยหัวใจ
จุกรู
ความรักมันไม่เคยลวงไม่ทำร้ายใคร
ชิดา
รักที่กล่าวจริง กลับจริงกว่ารักครั้งใดๆใจฉันมีแค่เธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้เจมส์จิรายุและลูกคู่ของเขาค่ะเบลล่ารานี
เจ้าคุณพี่ขอบคุณนะครับดู
เย
เป็น
้
เป็น อ่ะ ตอนนี้คิวที่ สามร้อยหนึ่ง ถึง สามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
ร้อยหนึ่งสามร้อยยี่สิบห้าครับ three oh one two three two five make a line here.
สี่ศูนย์หนึ่งถึงสี่สองห้าเข้าแถวเลยครับ อ่าบริเวณข้างตึกครับ ที่กล้องช่างภาพตรงทางออกครับ ข้างตึก
เขาขยับจากตรงนั้นมาตรงนี้แล้วนะ
ขออนุญาตนะครับ
เออสีสวยมาก
น่ารักมาก
เออ ไฟนี่มันอยู่ได้นานไหมนะคะ
ใครที่มีสติกเกอร์แล้วแต่ยังไม่ได้เข้ารับนะครับต่อแถวเลยครับ ใครที่มีสติกเกอร์แล้วแต่ยังไม่ได้เข้ารับต่อแถวรอเลยครับคิวตกหล่นต่อแถวรอเลยครับ
คิวที่ สี่ร้อยหนึ่ง ถึง สี่ร้อย สิบห้า วูไปเร็วมาก
Four one two four hundred twenty-five สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบห้า เชิญเข้าแถวด้านหน้าได้เลยครับ ใกล้แล้ว เฮ้ยทุกคน
ใครที่มีสติกเกอร์แล้วแต่ยังไม่ได้รับนะครับ คิวตกหล่นต่อแถวเข้ามาเลยครับ คิวตกหล่นเดินเข้าเลยครับตรงบล็อกซีเลยครับ
เดี๋ยวให้พี่ก้าวน้องพีพี พูดถึงงานในวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ สนุกมากรอนานกันไหมฮะ ร้อนไหมครับ ร้อนเหรอทนนิดนึงนะ ขอบคุณมากครับ
ดีใจมากเลยวันนี้เหมือนบรรยากาศความอบอุ่นแล้วก็ความสนุกกลับมาอีกครั้งค่ะ ข้างหลังเห็นกันไหมคะ รอแป๊บนึงนะ
รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างในนะ ครับ
ร้อนไหมร้อนไหม
อย่าเพิ่งหิวกันนะ เดี๋ยวรอกินข้าวเย็นพร้อมกันครับ ผมเองก็ยังไม่ได้กินเลย อะไรนะ อยากกินอะไรครับวันนี้ หมูทะไหม
หนูรอกินเลยพี่รอกิน
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาหากันวันนี้ ดีใจมากๆเลยครับ เหลืออีก ยี่สิบห้า คนใช่ไหมครับตอนนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกถึงห้าร้อย ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยี่สิบห้าคนสุดท้าย
ยี่สิบห้าคนสุดท้ายครับ
อะไรนะคะ
รวมเก็บโต๊ะ
รวมเก็บตก
อ๋อเก็บ
เก็บตก
รวมเก็บตกครับ
ขอบคุณเก้าพีพีค่ะเอา
ขอบคุณค่ะ
พี่มาสุมาตรฐานดีเสมอต้นเสมอปลายเป็นยังไงบ้างคะ
Happy ครับผม happy ครับไม่รู้สึกปีนี้เหมือนแบบเหมือนเหมือนเยอะขึ้นเนาะหรือเปล่า
ไวเหรอ
หมายถึงว่าแบบว่าจำนวนปริมาณใช่ไหมเยอะขึ้นหรือเปล่า
เท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ ครับผม happy ครับ
อ่ะมาที่สาวๆหน่อย น้ำฟ้าเดนิส เป็นยังไงบ้างปีนี้ได้แผลเลยเหรอเมื่อกี้
ใช่กระดาษบาดมือหนู
อย่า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 แทรกกันครับ ข้างหลังอย่าแทรกกัน
เออ
โอเค
น้ำฟ้าล่ะคะนี่ตอนแรกมามีเสื้อนะตอนนี้แบบกับแฟนโซน
อ๋อ
เฮ้ยจูเนียร์
มีอะไรมีอะไรไหมเนี่ย
สักตับหนึ่งอย่าอ่อมดิเราอย่าอ่อม
เขาเห็นได้ไงเหมือนตั้งแต่จริงด้วย
แล้วเมื่อกี้เปิดอะไรใครค้างอยู่ฉันเห็นนะ
เมื่อกี้ใครอ่ะเมื่อกี้ใครอ่ะ
เมื่อกี้ใครอ่ะ
เมื่อกี้ใครอ่ะ
อ๋ออ่ะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างเขามาหาเราตั้งแต่โอ๊ย
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนดีใจมากๆเย้เออดีใจทุกคนนะครับที่ที่เจอทุกคนจริงๆรู้สึกว่าเออไม่ได้มีบรรยากาศอะไรแบบนี้บ่อยๆได้เจอทั้งแฟนคลับได้เจอทั้งเพื่อนๆนักแสดงและพี่ๆทุกคนด้วย
อ่า ปีละครั้งปีละครั้ง
เออ
ปีละครั้ง ใช่เป็นบรรยากาศที่ดีอบอุ่น
ครับอ่ะพี่ฟุ๊กฟุ๊กจะเฉลยเมื่อไหร่ว่าคุณได้ทำอะไรกับเขาไว้
ทำอะไร
เฮ้ย
เขาว่าทำผมดูมือดิไม่แต่หลอดปากกา
นี่นี่ไง
คือข้างหลังเนี่ยคือเวลาเยอะจนเล่นกันเลอะเทอะ
จูเนียร์ลุกขึ้นดิหันหลังดิ
กลับหลังหัน
เชิญด้านหน้าเชิญด้านด้านหน้าเนาะด้านหน้าเลยค่ะนักแสดงเชิญด้านหน้าก่อนเลยค่ะ
มาครับมามามา
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่เจมพี่เบลอยู่ตรงกลางแล้วพี่เออพี่ก้าว
จัดจัดจัดแถวหน่อยดีกว่า
แล้วไม่เดี๋ยวให้ยืนยังไงงั้นงั้นงั้นน้องพีอยู่อยู่ข้างพี่เบลแล้วแล้วพี่ก้าวไปอยู่ข้างน้องพีหน่อยพี่ก้าวไปอยู่ข้างน้องพีเดี๋ยวขอจัดระเบียบสังคมหน่อยนะคะ
มา เรียบร้อย รออยู่
ได้ไหม ช่วยดูทีมงานช่วยดูหน่อยได้ไหมคะประมาณนี้ได้ไหม หล่อเท้าไม่ติดพื้น พี่มาสุขยับซ้ายทุกคนขยับซ้ายนิดนึงนะคะขยับซ้ายตามนิดนึง
ซ้ายนะครับ
ขยับซ้ายตามนิดนึง
อ่ะ
อ่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะให้นักแสดงขอบคุณนะคะกับ ขอบคุณแฟนๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่กันนะช่วงนี้เติมปากเติมหน้าเติมตาเติมแป้งนะคะอ่ะ
เตรียมตัวนะจ๊ะเตรียมตัวนะจ๊ะ
พี่มาสู่ก่อน
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนเนาะที่บางคนก็มาไม่ใช่แค่ปีแรกนะครับติดตามแล้วก็อยู่กันมาหลายปีก็ขอบคุณมากครับผมที่ยังเป็นแฟนคลับของทุกคนแล้วก็สนับสนุนช่องสามแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
อ่า ไป
มามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้น้องเฟรมน้องเฟรม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มา หาพวกเราในวันนี้ครับก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนมากๆครับผมก็ไว้ปีหน้าปีต่อไปเราก็จะมาเจอกันอีกครับผมขอบคุณทุกคนครับ
อ่าพี่กราฟ
ครับ
ครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่วันนี้มาหากันนะครับผมทุกๆบ้านเลยแล้วก็แฟนคลับหน้าจอด้วยที่บางคนอาจจะไม่ได้มาในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ฝาก support พวกเราทุกคนแล้วก็ฝาก support นักแสดงช่องสามทุกคนแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ support ครับ
อ่าแล้วเป็นยังไง
ครับครับ
เออเออ
อ่ะฟลุ๊คพงศพัฒน์
ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณแฟนๆที่รักพวกเราแล้วก็รักช่องสามด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
มาพี่เจมส์
ครับ
พี่เจมส์บอกว่า
เออใครได้เลยว่าพี่ ดีใจ จริงๆดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับแล้วก็คนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ด้วยจริงๆกิจกรรมแจกปฏิทินเนี่ยพอเราอยู่มาสักพักนึงเนี่ยผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นมากนะที่ทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมาแจกแจกปฏิทินที่ที่พวกเราแบบมีหน้าพวกเราพร้อมลายเซ็นแล้วก็มาพูดคุยเล่นกันบนเวทีก็ถือว่าเป็นเป็นความทรงจำที่เราได้เจอกันในทุกๆปีนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในปีต่อไปนะ
เป็นไงคะ
เป็นยังไงครับ
ไม่ต้องมีใครพูดอะไรแล้ว
นี่ก่อนนี่ก่อน อ่าจูเนียร์จูเนียร์
อ่ะงั้น งั้นงั้นต่อพี่เบลเลยก็ได้
น้องเบล เบลเลยนะครับ
เขาพูดขนาดนี้แล้ว
ตายแล้วเรามันรุ่นใหญ่ เรามันรุ่นใหญ่เลยนะคำตอบเราอะก็ใช่ค่ะเราก็ <laughs> เราเรียนเออก็เซ็นปฏิทินเราเป็นนี่คือสิบปีแล้วอะสิบปี up แล้วอะค่ะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้จากแฟนๆของพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกๆคนอย่างเงี้ยแล้วเราแชร์ energy กันอะมันมันดีมากเลยค่ะมันแบบไม่ใช่ว่าเอ้ยแบบแฟนคลับเบลล่าจะเติมให้เบลล่าคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนเติมให้กันหมดเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ
อ่ะจูเนียร์
ก็
โอ้แค่คำว่าก็ก็เอาเลยเหรอ
ครับผมก็ ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมทุกๆด้อมเลยที่เอ่อทนแดดทนร้อนเพื่อรอเจอพวกเรารอรับลายเซ็นพวกเราเพื่อมาถ่ายรูปมาพูดคุยกับพวกเรานะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับผมหนึ่งงานของช่องเลย ก็ปีหน้าขอให้ทุกคนมาแบบนี้อีกนะครับผม
อ่ะน้องพีพี
มา พีพีครับ
ค่ะก็อุ้ยหนูอยากลองเล่นแบบเออพี่กับพี่เจบ้างอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อเขากรี๊ดก่อน
เออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มีแบบเบรกเบรกเบรกแตกนิดนึงได้อยู่
เป็นแบบสาวๆไง
ค่ะก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้กลับมาเซ็นปฏิทินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้เจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทุกๆคนเลยทุกๆคนน่ารักมากอยากจะขอบคุณเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์จากทุกๆด้อมเลยแล้วก็หวังว่าปีใหม่นี้นะคะพี่ก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่นี้แล้วก็ได้รับปฏิทินไปแล้วก็ได้เห็นหน้าพวกเรานักแสดงทุกคนในช่องสามก็เปิดดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้นึกถึงพวกเรากันทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่า งั้นต่อพี่ก้าวเลยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับดีใจปีนี้ก็เป็นปีที่สามของผมแล้วก็แฟนๆช่องสามทุกคนเนี่ยยังให้การต้อนรับที่อบอุ่นอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนข้างในด้วยที่ตั้งใจมาหากันเห็นผมเห็นเปิด X ดูตั้งแต่เช้าบางคนแบบเดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยรู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ผมก็อวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
อ่าอ่ะสองสาวค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวพูดพร้อมกันเลยละกัน
เฮ้ย
เตรียมตัวมาแล้วเหรอ
มาเป็นคู่
เขามีเตรียมเขามี เสียงอ่ะ อ่ะทำท่าหลุด
เอาค่อยเอาค่อยเอาลองลองลอง
อ่ะหนึ่งสองสาม เอ
โอ้
อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับอ่ากำลังใจที่มีให้พวกเราในทุกๆผลงานรวมถึงในวันนี้ด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอทุกคนในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้ปี หกเก้า ใช่ไหม ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นปีที่มีแต่เงินทองเข้ามาค่ะ จะได้มาเปย์พวกหนูนะคะ
ไม่ทันได้ตั้งตัว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเซ็นปฏิทินร่วมกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับทุกๆด้อมของทุกคนเลย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเจอพวกเราแล้วก็มาสร้างความสุขให้พวกเราแล้วพวกเราก็มอบกลับไปให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงช่องสามค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะให้นักแสดงถ่ายรูปร่วมกับ แฟนๆด้านหลังนะเติมลิปเติมปากกันยังหวีผมยังหวีผมยังอ่ะทุกคนหันหลังค่ะหันหลังค่ะขอบคุณ นะคะ
All inter fan, hope you have a great year next year and hope to see you all. Wish you all a good luck all year, every year. Goodbye.
ครับผมก็สำหรับกิจกรรมวันนี้จบลงแล้วนะครับผม ทางฝ่าย